รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
เออ ใส่ด่างลงจังหน่อยครับ พี่น้อง เอาสองเส้นลง กินปลาน้อยวันเนี้ยน้ำมันล้นลดหลายแล้วก็เลยสิกินปลาน้อย กินปลากระเดิดปลาซิ่วปลาหยังนี่แหละก็เลยเอาสองเส้นลง พวนเสียหวานกำลังยามอยู่ครับ ลงไปสองตรงสองตรงสองผืนนะครับ ก็เลยสิ ไปเบิ่งว่าได้หลายปันใดโอ้ ว่าสิว่าเป็นเต็มกระมังแต่ละครับพี่น้อง โอ้กินปลาน้อยเอามาเฮ็ดปลาแดกอะไรนะครับ น้ำมันเริ่มตื้นแล้วครับนี่ อืม ไปเบิ่งกันนะครับ ว่าปลา เป็นจังใดมาจังใด นี่ลงมา น้ำเพิ่ง เพียงเอิกครับเพียงเอิกตอนนี้น้ำ เดี๋ยวจังน้อยจะไปวานแหเอาปลาใหญ่ ครับตอนนี้ก็เบิ่งด่าง สองเส้นหายกก่อนครับ โอ้ เป็นยังไงพี่น้องเป็นยังไง หลายบ่ ปลาขาว ติดปลาขาวปลากระเดิดเต็มแหอาญะ เออ เอาลงไป จัดไป อ่า โอ้เดี๋ยวเอาไม้ออกมา สักไม้ก่อนมันไอ้นี่ ยกเบิ้งอะครับ แค่ยกเบิ้งอะหูแล้วครับว่ามันหลายบันไดปลา ส่วนหอยก็มีหลายครับหอย โอ้ย มา เออมาเอาไม้ไปซักด่าง อืม อันนี้ละให้มันตึงไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าปลามันใดมันใดครับพี่น้อง สถานการณ์เป็นยังไงมาจังใด ด่างเข้าสองเส้น สองเส้นหาครับ โอ้โห ปลาบ้อนไงครับพี่น้อง น่าจะเอาแหมาลงมาบ่ท่านว่ะ เออ เดี๋ยวเบิ่งมันซื้อ เดี๋ยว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 สิจัดการมันไม่ต้อง ไม่ต้องยากครับ สิจัดให้ปลาบ้อนไงเลยเมื่อกี้น่ะ แหอยู่ใส่แห บ้อนไงเลยปลา โอ้แหมาลงแล้วนี่ โอ้สุดยอด เอาพี่น้องเอาซักมา ซักได้ดี เอา ยกโชว์โชว์เบิ้งก็ได้ครับ ปลาขาวปลากระเดิดว่าน อ่อนต้อนเห็นไหม เนี่ย ยกเบิ้งโลดเสียหวานกำลังปลดอยู่ครับ โอ้ย ย่างสามรอบก็สิได้แล้วนี่ น้ำเพียงเอิกครับตอนนี้ นี่ นี่ ปลากระเดิดหลายปลาขาว โอ้โห
เต็มยัง
ปลดเบิดบ่นี่
เต็มยัง
นี่ เบิ้งนะพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้ว เพียงไหนนี่ เอาไปเฮ็ดปลาแดกแล้วทอดกรอบตากแห้งทอดกรอบเนาะพี่น้องเนาะ เออเดี๋ยวสิไปต่อไปสิไปลง ลงแหเอาปลาเมื่อกี้ดอนบัวบัวนี่โอ้เดี๋ยวต้องจัดการแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้แค่แหอีกแหหนึ่งทางพุ่นครับ อ่าลองไปย่างไปทางพุ่น เอาประมาณ ด่างด่างทางพุ่นเป็นยังไง ไปเบิ้งนะครับ เมื่อกี้ปลดมาแล้วด่างทางพุ่นครับปลดมาแล้ว อาจสิได้ ไปยกเบิ้งกันนะว่าเป็นจังไดมาจังได ด่างทางผีก็ได้ปลดมารอบนึงเดี๋ยวได้ก็สิย่างมาเบิ้งอีกรอบนึงว่าสิ สิติดบ่ก็น่าสิติดนะ เพราะมัน ปลามันหลายครับผม อายกกัน อ่าติดแล้วปลาขาว อ่าปลาขาวเนี่ย อ่าปลาขาวนี่เห็นมาติดแล้วนี่ อ่าโอ้ย ย่างบดมือสิ ว่ามันเต็มกระมังเหรอพี่น้องโอ้เนี่ยรถโอ้ย อ่ะ จัดไปครับ หาปลามือนี่มา บ้านสวนรักชัยได้แน่นอนเมื่อกี้ปลาบ่อนบัวบัวนะคันมีแหวานลงได้เลยเมื่อกี้ครับพี่น้อง อ่ะมาเบิงครับ น้ำกำลังเพียงเอิกครับตอนนี้ ย่างได้ทั่วทั่วบอนะครับย่างได้ทั่วบอน้ำเพียงเอิก เสียหวันกำลังปลดปลาไงครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมการตึกแหกันต่อไปนะครับ เบื้องด้านหน้า คนตึกแห ที่สิล่มบ่ล่มเบื้องนะ อ่ะเข้าไป ตรงกลางนะครับไปหาปลาใหญ่มือเนี่ย เมื่อกี้ ไอ้นี่ด่างมาแล้วใส่ด่างมาได้ปลาโอ้เห็ดปลาแดกได้เลย ได้เป็นกระมังใหญ่ปลาดีก็สิไปหาปลาใหญ่นะพี่น้องเด้อ เบิ่งลักษณะครับ ปลาดอนบ่อนบัวบัวเอ้ย เอาทุกปลามือนี่ปลาคอต้องสนใจปลาคอตอนนี้สนใจปลาคอพี่น้อง อ่ะเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศ
บ่มามือหนึง
นี่ นี่
ปลาปลาใหญ่บ่ขึ้นเลยวะ บ้านบ่ได้มา
มันเป็นคนมาลักบ่คือจั่งใด <laughs> บ่บอนบ่หยังเลยเมื่อกี้บอนไหลอยู่
แม่นบ่มีอยู่ติ
เออบอนบัวบัวเมื่อกี้
บ่อนกับบ่อน
อืม
พาไปเรื่อย
อ่าเพิ่งครับสถานการณ์เนี่ย สายใหญ่กับเอ่อสูบ สำหรับการสูบน้ำก็สูบเรื่อยๆอยู่ครับผม เนี่ยสูบเรื่อยๆอยู่ให้น้ำลดลงตอนนี้ก็ย่างได้แล้ว ย่างเพียงเอิกครับย่างได้สำหรับคนสูงเด้อคนเตี้ยก็สิจมมิดแล้วครับพี่น้อง โอเคสิมาเอาปลา มันขังไว้ครับมันสิไปซ้ายปลาเนาะทางไหนอยู่นี่ละ มาไปซ้ายบ่ไกลดอกอยู่นี่ละ มื้อใดสูบน้ำบกนะครับ ไอ้ เครื่องสูบน้ำเจ้าของเครื่องก็บอกว่าประมาณสามสี่มื้อนี่มันรอเป็นแบบ <laughs> เจ็ดมื้อแล้วเขาบอกมันบกเทีย <laughs> เป็นจังได้เจ็ดมื้อแล้วก็มันบกพี่น้อง เพราะนั้นว่าสามมื้อสามคืนสี่คืนละสั้นว่า เป็นจังไดบาทนี่น้ำลึกสี่เมตรสามเมตรเป็นจังไดเพราะนั้นบกเทีย
รถน้ำมันไปหลายกันร่อนแล้วนี่
เออ จะนักเติบอยู่ เนี่ยเบิ้งอะลักษณะกว้างบ่ เนี่ยน่าจะเป็นสักห้าไร่
แปดไร่แปดไร่
แปดไร่อ่าพื้นที่น้ำนี่แปดไร่เอาล่องเบิ้งสิบกง่ายบ่ ขั้นบกสิเป็น เป็นตันเลยมันนะปลาพี่น้องอืม
ไปขวาไปขวาไปขวา
อ่ะไปทางพุ่นกัน
ครับครับไปขวา
มันจะมีหม่องหนึ่งที่ว่ามันไอ้ตื้นๆตรงหังเนาะ แต่เบิ่งกันหม่องนี้เป็นจังไดตื้นบ่ตื้นคือจังได สิวัดลงสิลงไปวัดลงหรอพี่น้องเด้อสิอ่าลอง อ่าไป วานลงไปครับผม โอ้กลมเมี่ยงเงียง เนี่ยเบิ่งสิ ทดสอบว่าจังใด เฮ้ยติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว ไพ่จวดจวด
ผู้ใดจะลงมาเนี่ย
แมนแล้ว
ทำตีนนะ
ทำติดบ่โอเคเดี๋ยวผมลงเดี๋ยวผมลง โอเคโอเค
ลักบ่
อุ้ยนี่บอนบัวอยู่นี่ นี่ขึ้นบอนบัวนี่แม่นเดี๋ยวนี้นี่
มิดหัว
เลิกบ่
เออมิดหัวเลย
แม่นบ่
เออ ก็พายแพ้ไปทางคุณนะค่อยๆลากขึ้นสัน
ได้อยู่ เดี๋ยวเรามากัน กูไม่ได้ป่ะ
พินหัวบ่
กูบอกเลยเออ
งมเอาก็ได้
มุดลงงุ่มเลย
เอองมลงมือเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวลงงุ่มกัน อ่ะพี่น้องมานี่ ฝีมือ
มันล้วน
อ่าล้วนๆนะครับ เมื่อกี้ไปลง แหได้ปลาไอ้อีสบมันหลุดไปแต่ว่าติดปลานิ่นมาได้ ปลานิ่นประมาณ น่าจะกี่กิโลนะครับพี่น้องนะมื้อนี้สิต้มยำได้นี่ นี่ กินข้าวสวย ส่วน ด่างไปลงนี่พวกเนี้ย อะยะ เฮ็ดปลาแดกทอดกรอบคืออย่างใดนี่เต็มอายะนี่คือด่างนะครับ นะยังยังยังอยู่นะยังอยู่อ่ายังอยู่ด่างยังอยู่ ยามอีกก็สิได้อีกครับนะ มันมีปลาขาวแน่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันนะปลาเออปลาปลาเข็งเขาเอิ้นปลาเข็งก็อย่างบนนี่ ก็มีปลากระแยงนะพี่น้องอุ้ยบ่กล้าจับหลาย ย่านมัน ตอดปลากระแยง เป็นปลากระแยงบ่บุนี่ตัวใหญ่อยู่เด้ เออ
ปลด
ปรากฏบ่ โอ้ปรากฏว่าเป็นปลา โอ้ตัวใหญ่เติบเลยต้มยำได้นี่ใส่กับปลานิ่นนี่ แจ๋วเลยพี่น้อง โอ้ ส่วนปลา กระเดิดกะสิว่าสิอ๋อหรือสิเอาตากแห้งทอดกรอบ นี่เขาเอิ้นเมนูปลาครับพี่น้องเป็นยังไงนี่ ของแท้นะมาสวนมือนี่ เออยังบ่ทันเบิดเทีย
ปวดแห้งปวด
เบิดแห้งก่อน สิได้กิน เอ่อก้อยหรือลาบไปแล้วก็จะได้กลับบ้านไปทำงานต่อนะพี่น้องเด้อ เอ้ยเป็นยังไง เหมือนแห้งแต่ว่าได้กินปลาเนื้อหวานๆแซ่บๆนี่ ต้มยำต้มส้มนี่ โอ้ยสุดยอดครับ ครับพี่น้อง นี่อ่ะเอาดังไฟขึ้น ต้มยำต้มส้ม ใส่ใบนี่ของแท้เอามาจากบ้านครับ นี่ใบผงชูรสใบกัญชาหอมบัว
หอมบัวครับหอมบัว
<laughs> จัดไปพี่น้องโอ้มือนี่แซ่บๆครับผม อ่ะ มือนี่ กุกหวันครับ นี่ ปลานิ่นตัวนี้สิต้มนะพี่น้องต้ม ต้มสมอำลำใส่ใบกัญชา อีกตัวหนึ่งสีว่าสี สีเผาสีย่างนะ ตัวใหญ่ขนาดนี้พี่น้องเลยต้มเนื้อหวานๆแซ่บๆอันนี้ฝีมือผมตกผมไอ้วานแหได้ครับเนี่ย <laughs> อีกตัวหนึ่งฝีมือพี่ไส้ ยังไงอ่ะ แต่ว่ามีไปศพอยู่ติดมานะมันโดดหนีได้ อืม นี่ฝีฝีมือผมวานแหเห็นมันบอนบัวบัวก็เลยเอาแหลงแล้วเมื่อกี้เครื่องเรือได้เสยครับ <coughs> ถือว่าหมานกับหมานได้ครับผม อืม ถึงเป็นหมานอยู่บ้านมันยากคือหมานอยู่อยู่วัดนะครับหมานบางอย่างอยู่บ้านอยู่วัด <laughs> หลวงพี่หมานครับ <laughs> เว่าหยอกนะครับเว่าหยอกนะเดี๋ยวสิว่าบาปนะครับ <laughs> เนี่ยตัวใหญ่สดๆเขาจะต้มยำนะครับเด้อแซ่บๆนะครับพี่น้อง
นี่ปลาเผา
นี่ ผงาบผงาบนะครับสดๆครับผม ปลาขาวหน่อยมาลาบเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ฟักดีๆ เป็นลาบ ขัดบังนาวแซ่บๆนะหวานๆนะครับนี่ปลาขาวหน่อยนะครับ เมนูมื้อนี้จะมีต้มยำปลานิ่น แล้วก็ก้อยปลาขาว ส่วนปลาส่วนปลากระเดิดกะเบิ่งกันสิอ๋อหรือหยัง เสียไปเฮ็ดปลาแดก เดี๋ยวส่วนปลาเผาก็สิปลาอีกปลาเข็งก็สิเผา อบเกลือเผานี่เมนูมื้อนี้นะครับ พี่น้อง ตำบักหุ่งอ่า นี่ตำบักหุ่ง แซ่บๆครับ ส่วนต้มยำปลานิ่นก็ ใส่ใบกัญชาแล้ว <laughs> มื้อนี้ใส่หลายพร้อมจักสิเมาบ่เมา <laughs> ถ้าเบิ่งกันพี่น้อง แซ่บๆครับ บ้านสวนรักชัยนะครับบ้านสวนรักชัย กำลังสูบน้ำออกบ่ทันเบิดเลย ที่แรกว่าประมาณ สามสี่มื้อตอนนี้จะเป็นอาทิตย์แล้วก็ยังพันบกเสีย <laughs> ไปมา สงสัยต้อง ถ่าไปอีกหลายมื้ออยู่นะแต่ปลาก็เริ่มพุดเรื่อยๆนะครับ ตึกคงตึกแหปลาก็เริ่มไหลเรื่อยๆอยู่ เออแต่สิได้ไปนอนเผาอยู่ดอกย่านคนรักปลาพี่น้อง
ปลาทั้งแท้จริง
อ่า
โอ้
มากินข้าวปลาพี่น้องเด้อ มื้อนี้ว่าสามคนครับ ข้าวเหนียวห่อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆต้มปลานิ่น ก้อยปลาขาว
น้ำปะนะ
น้ำปลานะพร้อม ของแท้ครับนี่ แซ่บนะปลาธรรมชาตินะครับเด้อ แซ่บๆครับ
<laughs> ที่มันโซ่นี่นะ
เออ เออ
ตรงเข็มขัด
<laughs> ปลา ปลาธรรมชาติครับปลาธรรมชาติ
อ่า
แซ่บๆสดๆห่อนๆ
ที่ข้านปิ้งปลาเนาะ
เออ ปลาสิไปปิ้งมาปิ้งนะครับหรือกินแค่นี้พอพอกินแค่สามคนครับเออก็เลยเอาแค่นี้ครับแซ่บๆนะครับพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ